สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องวินวินพระบ้านพระเหมาพระเครื่องราคาถูกๆนะครับพระเครื่องราคาแบ่งปัน วันนี้ก็มาพบกันนะครับใน EP ที่125นะครับ125 เหมือนเดิมครับพี่ๆสนใจรายการไหนก็โทร 0900623762 มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับไลน์ก็จะ add ไลน์ pong190990 เนาะตรงนี้เลย แล้วก็สแกน QR code เพิ่มเพื่อนกันในไลน์เลยนะครับพี่ๆนะนี่สะดวกมากนะครับ มาเริ่มกันที่รายการที่1เลยแล้วกันนะครับพี่ๆมาไปกันได้เลยไม่รอช้า วันนี้มีหลากหลายรายการเริ่มต้นที่100 บาทครับพี่ๆรายการที่1เอาอันนี้เลยนะกันนะครับเป็นน่าจะเป็นปูดูครับพ่อผมพระพรหมปูดูพรหมปัญโยนะครับเป็นเนื้อผง องค์นี้น่าจะเป็นเลี่ยมแปะตังมาพี่ๆอันนี้เอา100 บาทครับพี่ๆรายการที่1ครับวันนี้ผมจัดสรรมาให้นะชุดแรก ชุดเปิดบินนะครับพี่ๆเนี่ยเอา100 บาทรายการที่1ครับพระพรหมเหนือ เนี่ยนะครับพี่ๆเหนือพรหมเนาะพระผงนะเอา100 เดียวครับพี่ๆรายการนี้ง่ายๆสบายๆรายการแรกนะครับพี่ๆต่อไปรายการที่2นะครับเอา100 บาทเป็นหลวงพ่อเจียมนะอันนี้ผมได้ สภาพใช้มาสุรินทร์ครับรายการที่2พ่อเจียมสุรินทร์นะครับเอา100 บาทเช่นเดียวกันแล้วกันนะครับพี่ๆองค์นี้ พระหลวงพ่อเจียมนะครับพ่อเจียมนะเอา100 บาทพี่ๆรายการที่2สภาพผ่านใช้มาบ้างพี่ๆแต่ยังพอน่ารักอยู่นะครับรายการที่3นะครับรายการที่3ก็ยังคงเป็น100 บาทจัดให้พี่ทุกท่านนะครับเนาะ มีราคาโปรโมชั่น นะครับนี่อันนี้ละกันนะครับพี่ๆพ่อทบนะครับวัดชนแดนเนี่ยจัดให้100 บาทครับพี่ๆรายการที่3นะครับ สวยนะพี่ๆองค์นี้พ่อทบนะครับวัดชนแดน ไวนิดนึงนะรายการ100 บาทเนี่ยโอ้โห นะครับหลายสายเลยนะ <laughs> มากันเพียบเลยนะครับแต่ว่าไม่ทันพี่ๆนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับองค์นี้เลย100 บาทนะครับพี่ๆรายการที่3เนาะพอทบนะครับรายการที่4รายการที่4จัดให้พี่ๆทุกท่านนะครับเป็นพ่อกวยนะครับเด่นนี้เลยพี่ๆ พ่อกวยบ้านแคนะครับนี่ปี15นะครับ100 บาทรายการที่4เหรียญพ่อกรวยนะครับ นี่องค์นี้เลยรายการที่4นะครับ จัดให้งามๆนะครับพี่ๆนี่รายการแบ่งปันนะครับรายการที่4 100 บาทมีค่าจัดส่ง50 บาทนะครับรายการ100 บาทรายการต่อไปรายการที่5นะครับนี่องค์นี้เลยจัดให้ องค์นี้เลยครับพี่ๆปิดตาตลับจิวเวลรี่1ใบ รายการที่5อันนี้ผมขอ200บาทครับพี่ๆเนาะรายการที่1ถึงรายการที่4นี่100บาทเท่านั้นพอรายการที่5เอา200บาทครับปิดตาสายปูเอี่ยมครับพี่ๆเป็นตุ๊กตานะ เป็นตุ๊กตาเอา200บาทครับพี่ๆองค์นี้เลยนะครับ รายการที่5ไปไว้นิดนึงนะพี่ๆวันนี้มาสายด้วย รายการที่6นะครับพี่ๆเป็นหนุมานหรือครุฑนะครับพี่ หนุมานขออภัยครับ อันนี้เอา200บาทครับพี่ๆองค์นี้จะเป็นพ่อปานนะหนุมานเอา200บาทครับพี่ๆองค์นี้นะ เก่าดีครับพี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อดินนะ พ่อปานนะครับเอา200บาทครับพี่ๆองค์นี้ พ่อปานเอา200บาทรายการที่6นะครับรายการที่7นะครับรายการที่7เป็นเหรียญนเรศวรนะครับพี่ๆตองโข่งเอา200บาทพี่ๆเหรียญนเรศวรปี03หรือเปล่าผมไม่แน่ใจถ้าผมเดาไม่ผิดนะเหรียญนเรศวร ตองโข่งนะครับปี03อันนี้เอา200บาทครับพี่ๆ เอา200บาทเหรียญนเรศวรนะครับเอา200บาท รายการที่8นะครับเหรียญรายการที่8จะเป็น เหรียญพระพรหม ท้าวมหาพรหมนะครับเหรียญจักรเพชร เหรียญจักรเพชรเนี่ยครับเอา300บาทครับพี่ๆเหรียญเอาเป็นเนื้อเงินเลยนะเอา300บาทครับเหรียญจักรเพชร รายการที่8นะครับ เอา300บาทเหรียญจักรเพชรนี่เหลี่ยมมาแบบนี้เลยครับพี่ๆรายการที่9นะครับรายการที่9จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับพี่ๆองค์นี้จะเป็นเหรียญอาปาก้านะทรงซุ้มกอ เอา300บาทครับพี่ๆรายการที่9นะปู่ทวดเนื้ออาปาก้า เหรียญทรงซุ้มกอแบบนี้ครับพี่ๆเอา300บาทครับ รายการที่9เอา300บาทนะครับพี่ๆเหรียญซุ้มกอรายการที่10นะครับรายการที่10จะเป็นอันนี้ผมดูเป็น เหมือนคล้ายๆปู่ไข่อะพี่ๆปิดตาปู่ไข่ เก่าดีครับองค์นี้เอา300บาทครับรายการที่10นะ ปิดตาปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับพี่ๆนี่ เนี่ยครับผมดูเป็นปู่ไข่นะเอา300บาทครับปิดตา ปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับเอา300บาทรายการที่10รายการที่11นะครับรายการที่11จะเป็นเหรียญอันนี้ผมไม่ทราบที่นะพี่เอา300บาทครับเหรียญ เหมือนเจ้าของเดิมบอกเป็นราชบุรีนะ เอา300บาทครับรายการที่11นี่ครับเหรียญราชบุรีเอา300บาทครับองค์นี้ นี่ครับเก่าๆดีนะ ราชบุรีเอา300บาทครับรายการต่อไปรายการที่12นะครับรายการที่12จะเป็นปู่ทวดปั๊มซ้ำนะครับพี่ๆองค์นี้จะเป็นปั๊มซ้ำจับขอบ สวยงามมากๆครับองค์นี้เอา400บาทองค์นี้น่าจะเป็นเลี่ยมเก่า เอา400 บาทปู่ทวดพิมพ์ปั๊มซ้ำสภาพใช้มาพอสมควรนะครับพี่ๆเอา400 บาทครับองค์นี้นะ ปู่ทวดพิมพ์ปั๊มซ้ำนะครับเอา400 บาท เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจเนาะลองดูนะครับ เป็นพิมพ์ปั๊มซ้ำนะมีขอบด้วยนะครับพี่ๆมีจับขอบโบราณ13นะครับ13จะเป็นอันนี้ปู่สุข ไม่แน่ใจของขอมหรือเปล่านะพี่ เอา300 บาทแล้วกันครับปู่สุข บัวเล็บช้างไหมผมไม่แน่ใจของขอมหรือเปล่าเอา300 บาทครับ ปู่สุขนะครับเอา300 บาทครับพี่ๆองค์นี้นะ เก่าๆดีองค์นี้จะเป็นปู่สุข ไม่แน่ใจของขอมหรือเปล่านะ รายการต่อไป รายการที่14นะครับ14เมื่อกี้13เนาะปู่สุขนะครับ14จะเป็นอันนี้เลยนะครับพี่ๆ14จะเป็น พระปิดตา นี่ครับไม่แน่ใจทางปู่แก้วหรือเปล่านะพิมพ์ปั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ เอา300 บาทครับพี่ๆ14พระปิดตาอันนี้ไม่แน่ใจ แต่เก่าดีนะพี่เนื้อเก่าดีเอา300 บาทครับปิดตา14นะครับองค์นี้ เก่าๆมากๆเลยครับพี่ๆนี่ลองดูนะ14เอา300 บาทครับ15นะครับ15จะเป็น อันไหนเดี๋ยว15จะเป็นพระท่ากระดานครับพี่ๆองค์นี้เลย15จะเป็นพระท่ากระดาน องค์นี้เอา300 บาทครับพี่ๆองค์นี้นะเป็นพระท่ากระดานสารสาแรกเก่ามาแบบนี้เลยพี่ๆเอา300 บาทครับรายการที่15นี่ครับเป็นพระท่ากระดานนะ300 บาทพี่ๆ16นะครับ16จะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆองค์นี้สวยงามมากๆเลยครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆ16นี่ครับ นี่องค์นี้ฟอร์มสวยมากๆเอา200 บาทครับพี่ๆพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเอา200 บาทครับองค์นี้ รายการที่16นะครับสวยงามมากๆเลย พระสมเด็จนะครับพี่ๆเก่าดีนะ17นะครับ17จะเป็นพระกิ่งอันนี้ผมไม่ทราบที่นะแต่คล้ายๆเป็นกิ่งวัดสุทัศน์ไหมผมไม่แน่ใจนะอุดข้างเลยพี่ๆเอา500 บาทแล้วกันครับพี่ๆพระกิ่ง องค์นี้เอา500 บาทแล้วกันครับองค์นี้เนื้อเก่าดีมากๆครับองค์นี้ไม่ได้ถูกการขัดแต่ง นะครับเป็นเนื้อทองเหลืองเก่านะครับพี่ๆเอา500 บาทครับพี่ๆองค์นี้นะ พระกิ่งอันนี้ไม่ทราบที่แต่ดูเป็นผมดูเป็นวัดสุทัศน์นะ เก่าเดี๋ยวองค์นี้500 บาทนะครับ17นะครับ18นะครับ18จะเป็นเสือพ่อปานครับองค์นี้พี่ เสือพ่อปานนะครับองค์นี้สวยงามมากๆครับ นี่ครับเป็นเสือแบบเสือนอนนะเสือนอนอย่างเงี้ยครับพ่อปาน นี่ครับเอา เสือเอา600 บาทครับพี่ๆเสือเอา600 บาทพ่อปานนะครับ น่าจะเป็นเขี้ยวนะเขี้ยวแกะ เอา600 บาทครับเสือพ่อปานนะครับองค์นี้ นี่ครับเก่าๆนี่นะ18นะครับ19จะเป็นพระหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับองค์นี้ ตลับเงิน1ใบนะครับพี่ๆสวยงามมากๆครับ19เป็นพระหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมพี่ดูเนื้อนะเนื้อแตก เป็นเกล็ดเลยครับพี่ๆ19เป็นพ่อเงินพิมพ์นิยมตลับ1ใบ เนี่ยครับพี่ๆองค์นี้เอา600 บาทแล้วกันครับพี่ๆ19นะครับเป็นพ่อเงินนะครับ องค์นี้เอา600 บาทนะครับพี่ๆองค์นี้พ่อเงินฟอร์มสวยมากต้องบอกว่าฟอร์มสวยมากๆครับองค์นี้ นี่ครับ พ่อเงินนะครับองค์นี้ตลับ1ใบ20นะครับ20จะเป็น <coughs> อันนี้พระแกะทองมานะ เป็นปู่ทวดกระไหล่ทองกรรมการนะครับพี่ๆ ปู่ทวดกระไหล่ทองกรรมการเอา400 บาทครับองค์นี้ปี08เลื่อนสมณศักดิ์พระครูวิสัยโสพลทิมนะครับ องค์นี้เอา400 บาทครับพี่ๆ20นะครับเหรียญปู่ทวด นี่ครับปี08นะ ปี08นะครับ21นะครับ21จะเป็นปู่ทวดว่าน97ไข่ขึ้นเพียบเลยพี่องค์นี้จะเป็นเลี่ยมแปะตัง เอา300 บาทครับพี่ๆองค์นี้นะ เอา300 บาท นะครับ ปู่ทวดว่านปี97นะครับองค์นี้เอา300 บาท เลี่ยมแปะตังมาแบบนี้เลยพี่ๆหนานะพระหนา ฟอร์มสวยครับพี่ๆองค์นี้เอา300 บาท20 20ไป20 22นะครับ21 22 22จะเป็นอันนี้เลยนะแล้วกันนะครับพี่ๆ22จะเป็นเหรียญหลวงพ่อดำนะครับพี่ๆพ่อดำกระไหลทอง องค์นี้เอา300 บาทครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อดำเหรียญรูปหัวใจนะครับกระไหลทองเอา300 บาทครับองค์นี้22นะครับเหรียญหลวงพ่อดำเนาะ นะครับเอา300 บาทสวยองค์นี้สวยด้วยแหละ23นะครับ23จะเป็น อันนี้23จะเป็นพระ หลวงพ่อเขียนนะครับหน้าลิงนะครับพี่ๆหน้าลิงนะสวยงามมากๆครับองค์นี้เนื้อเก่าดี เอา300 บาทครับ23นะครับพระหลวงพ่อเขียนหน้าลิงนะครับเอา300 บาท นี่ครับพี่ๆ เป็นหน้าลิงนะนี่เอา300 บาทครับ หลวงพ่อเขียนนะครับองค์นี้นะ เอา300 บาทพอพี่ๆต่อไป24นะครับ24จะเป็น อันนี้ละกันนะครับพี่ๆ24จะเป็นหน้าอาปาเช่นะพี่ๆ24จะเป็นปู่ทวดหน้าอาปาเช่องค์นี้เลย นี่ครับพี่ๆเอาองค์นี้ขอ500 บาทครับพี่ๆปู่ทวดหน้าอาปาเช่เตารีดเล็กนะครับองค์นี้ขอ500 บาท24นะครับ24สวยงามมากๆครับองค์นี้พี่ๆปู่ทวดอาปาเช่นะครับหน้าอาปาเช่นะเอา500 บาท25จะเป็น อันนี้ละกันนะครับ25ผมไปวางไว้ตรงไหนแล้วเนี่ย เมื่อกี้จะขึ้นอยู่25จะเป็น เหรียญเนื้อเงินนะครับพี่ๆรอ5นะครับรอ5อันนี้นี่ครับ เหรียญรอ5เนื้อเงินนะครับพี่ๆนี่ครับเอา700 บาทครับพี่ๆเสด็จราชดำเนินประพาสยุโรปนะครับ รัตนโกสินทร์ศกนะครับ116เอา700 บาทครับเหรียญที่ระลึกรอ5นะครับเอา700 บาท25นะครับ26จะเป็นอันนี้เลยนะครับพี่26จะเป็นพระ นางพญาหลวงพ่อกวยครับพี่นี่นะไม่แน่ใจใช่หรือเปล่านะ26จะเป็นนางพญาพ่อกวยครับนี่เนื้อเก่ามากเอา300 บาทครับพี่ๆองค์นี้นะเป็นนางพญาพ่อกวยนะครับเอา300 บาท26นะครับ27จะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมลงยานะครับพี่ๆเหรียญเสมาปู่เอี่ยมลงยาหน้ากากทองนะครับพี่ๆ เสมาหลวงปู่เอี่ยมลงยาหน้ากากทอง เหรียญนี้เอา600 บาทครับพี่ๆองค์นี้เหรียญนี้เอา600 บาทเสมาลงยาหน้ากากทองนะครับ เอา600 บาทครับองค์นี้พี่ๆสวยงามนะองค์นี้นะครับ เอา600 บาทปู่เอี่ยมนะครับปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับพี่ๆเอา600 บาท รายการต่อไปรายการที่28นะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยพี่องค์นี้ เอา300 บาทครับพี่ๆปี82นะครับ เอา300 บาทเหรียญลงเหรียญออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยเป็น รูปไข่นะห่วงเชื่อมปี82นะครับเอา300 บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา300 บาท เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจถูกใจ นะครับเอา300 บาท เหรียญพ่อเดิมนะครับเหรียญพ่อเดิม รายการต่อไปรายการที่29นะครับ <coughs> รายการที่29จะเป็น อันนี้เลยนะครับพี่ๆหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับองค์นี้3ชายองค์นี้3ชายสวยงามมากๆครับพี่ๆเอา400บาทครับพี่ๆรายการ29 3ชายนะครับเอา400บาท หลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้ สวยงามมากๆเลยครับ เอา400บาทครับพี่ๆ3ชาย29นะครับ30รายการที่30นะครับจะเป็น29 30จะเป็นน้ำเต้านะครับน้ำเต้าตลับแบบนี้พี่ๆนะครับ สวยงามมากๆครับเอา400บาทครับพี่ๆ30เป็นน้ำเต้า นี่ครับ เป็นน้ำเต้าแบบนี้เลย30นะครับ นี่ เป็นน้ำเต้านะน่าจะเป็นหลวงพ่อสดนะครับพี่ๆน่าจะเป็นหลวงพ่อสดเนื้อน่าจะเป็นออกเป็นงานะ เอา400บาทครับพี่ๆ30 31 31จะเป็น เหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับวัดจ้องแคองค์นี้เหรียญใบสาเกปี12เอา500บาทครับพี่ๆเหรียญใบสาเกนะครับปี12เนื้อทองแดงเอา500บาทครับ31นะครับองค์นี้เลย นี่ครับผิวหิ้งมากเลยพี่ๆ32นะครับรายการที่32จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆ32จะเป็นพระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับเอา200บาทครับพี่ๆองค์นี้ นี่ได้เลี่ยมเก่าเหมือนอย่างนี้เลยครับพี่ๆเอา200บาทครับ32เอา200บาท33นะครับ33จะเป็นองค์นี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้ที่เด็ดหน่อย องค์นี้สวยหน่อยนะครับ33วันนี้น่าจะ35ในการ มีสร้อยพระกับมีดนะครับนี่ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับพี่ๆองค์นี้น่าจะเป็น4ชายไหมผมไม่แน่ใจ1 2 3 4ชายไหม ขี้ตา33นะครับรายการที่33แต่ฟอร์มสวยมากๆครับพี่ๆ นี่ครับมีตะเข็บเดินข้างเนื้อเก่ามากๆครับ องค์นี้ออกเป็นออกนี่ครับเป็นเนื้อแบบ แตกระยิบระยิบระยิบเลยนะพี่ๆนะครับสวยงามมากๆครับ33ครับองค์นี้พี่ๆโอ้โหองค์นี้ถือว่า พระฟอร์มแบบสวยมากๆนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา องค์นี้น่าจะ3ชายหรือ4ชายนะผมไม่แน่ใจ นี่ครับเนื้อนี่เป็นเกล็ดเกล็ดเกล็ดเลยนะพี่นะ องค์นี้เอา 1,300 บาทครับพี่ๆเอา 1,300 บาทครับ แต่ว่าฟอร์มสวยมากครับเพราะเงินพิมพ์กีตาร์องค์นี้นะ จริงๆฟอร์มสวยมากๆนะครับเอา 1,300 บาทครับรายการที่33 34นี่ผมให้สร้อยหัว เส้นเสียนช้างนะเสียนช้างนะเป็นเม็ดนะ สร้อยบวกพระด้วยนะครับพี่ๆเอาไป800 บาทครับพี่ๆนี่ไม่รู้ว่าน่าจะเป็น เม็ดงาหรือเปล่านะเจ้าของเดิมซื้อมาเป็นเม็ดงาเลยนะเนี่ยเฉพาะเสียนอย่างเดียวก็อันนี้ผมว่าน่าไม่ใช่นะอันนั้นจะเป็นพวกนั่นนะ วัสดุกึ่งคล้ายนะครับพี่ๆอันนี้เอา800 บาทแล้วกันพระอย่างเดียวหนึ่งก็เปิด600-700แล้ว อันนี้ผมบวกสร้อยไปให้ด้วยนะ เอา800 บาทรายการที่34แล้วก็รายการที่35จะเป็นมีดหนุมานแกะหลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆมีดหนุมานแกะหลวงพ่อเดิมนะครับเอา600 บาทครับพี่ๆเล่มนี้นะยาวมาก แกะเป็นหนุมานหรือเป็นตัวอะไรนะผมไม่แน่ใจเอา600 บาทแล้วกันพี่นี่ นะลองดูนะเครื่องรางของขลัง อันนี้เอา800 บาทนะครับพี่เอา800 บาท บวกสร้อยเลยนะ โอเคพี่ๆ35รายการวันนี้ EP ที่125นะครับพี่ๆโอเควันนี้ก็อยากได้อะไรสนใจรายการไหนก็อย่าลืมทักลืมโทรกันนะพี่ๆนะครับเนาะวันนี้ก็ต้องฝากกดติดตามพี่ๆกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนกันเนาะเวลาไลฟ์สดนะครับพี่ๆเวลาขึ้นอัดคลิปเนาะวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ